วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกระเป๋าใบนี้กันนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าน้องเนี่ยสามารถจุของได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่คือหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือแบบว่ากรีดร้องกันอะไรเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็คือ Boyybag Square Scrunchy นะครับนี่ อ่ะเรามาดูตัวน้องกันก่อนแล้วกันนะครับใบนี้นะครับนางก็จะทำมาจากหนัง soft นะครับเป็น soft leather เนอะก็หนังอ่ะบอกเลยว่าเขาเลือกหนังแบบค่อนข้างที่จะดีมากๆนำมาใช้ตัดกระเป๋าเลยอะไรเงี้ยนะครับการตัดเย็บบอกแล้วนะครับว่า Boyybag อ่ะเป็นแบรนด์ที่ตัดเย็บกระเป๋าอ่ะได้ดีมากๆแบรนด์หนึ่งเลยอะไรเงี้ยนะครับระดับก็คือแบบถือว่าแบบ มาตรฐานสากลมากๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับสามารถที่จะสะพายได้สองแบบเนอะก็ทำเป็นสายแบบนี้สะพายขึ้นไหล่ได้กับทำเป็นสายยาวก็คือดึงสายแค่เนี้ยมันก็จะกลายเป็นสายยาวจะเป็นสายที่ cross body ได้อะไรเงี้ยนะครับนะครับรู้สึกว่ามันจะมีอยู่ สองไซส์ก็คือจะมีไซส์นี้นะครับก็คือ Square Scrunchy กับ Scrunchy Sachet นะครับใบมันก็จะใหญ่กว่าอะไรเงี้ยไซส์เนี้ยนะครับราคาช็อปไทยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ไอตัว sachet จะอยู่รู้สึกว่า สามหมื่นสามพันเก้าร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ลองไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งละกันนะโอเค แต่ก็มาดูไซส์นี้กันดีกว่าเพราะว่าเป็นไซส์ที่ practical น่ารักจุของอะไรได้บ้างตอนนี้นะครับของก็อยู่ในนี้แบบว่าจุกๆนะครับอ่ะชิ้นแรกจ้ะหูฟังแน่นอนนะครับขาดไม่ได้เนาะในยุคปัจจุบันนี้ทุกคนต้องใช้หูฟังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชิ้นที่สองนะครับก็คือกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะครับก็คือเป็นตัว Coin Purse นะครับของ Boyybag นะครับใส่เข้าไปได้แบบสบายๆเลยนะฮะแล้วก็ อย่างต่อมาก็คืออ่ะแว่นกันแดดนะครับเนาะบ้านเราเมืองร้อนนะครับก็จะต้องพกกันแดดด้วยนะครับจะได้ถนอมสายตาอ่ะสิ่งต่อมานะครับอันนี้คือ in case ที่ว่าสำหรับใครที่แบบเออใช้ขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถใส่ passport cover ได้ด้วยนะจ๊ะนี่ก็คือใส่เข้าไปแบบสบายๆได้เลยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะแล้วชิ้นต่อมานะครับเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่เล้งใส่เข้าไปก็คือ มือถือจ้า สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro Max เนี่ยคือใส่ได้แบบสบายๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือแบบไม่ต้องซีเรียสเลยคือ fit in มือถือทุกรุ่นในโลกนี้ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับนี่นะพอออกมามันก็จะเป็นแนวๆนี้คือด้วยความที่น้องอะทำจากหนัง soft ไงมันก็เลยจะสามารถที่จะแบบเออมีความยืดหยุ่นสามารถจุอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรมันสามารถที่จะขยายตัวมันได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กระเป๋าบอกเลยว่าน้ำหนักเบามากนะครับก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าใช้จริงๆแล้วก็น่ารักมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบ BOYY อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เผื่อใครสนใจอยู่อะไรเงี้ยก็ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้นะครับเผื่อแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าเอ้ยใส่มือถือได้ไหมเฮ้ยมันใช้ได้กี่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนมันใช้ได้สองแบบนะครับสายสามารถปรับได้แบบเนี้ยง่ายมากดึงขึ้นก็คือจบเลยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบว่าควิกๆเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย